ติดตามเรื่องราวของรัฐบาลที่มีการออกแถลงการกรณีสถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะคะ โดยย้ำว่ารัฐบาลไทยยึดหลักสันติวิธีใช้กลไกทวิภาคีเรื่องเขตแดนที่มีอยู่ แล้วก็ขอให้คำมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่าจะทุ่มเทอย่างที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ โดยแถลงการรัฐบาลระบุพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขออภัยต่อพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจจากกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์กับผู้นำกัมพูชาที่เกิดขึ้นโดยทุกการดำเนินการเป็นไปภายใต้เจตจำนงที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติรักษาผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนไทยทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและพักอาศัยอยู่ในกัมพูชาโดยเจตนาบริสุทธิ์ทั้งนี้เจตนาดังกล่าวไม่นึกว่าจะเป็นเหตุไม่พึงประสงค์และน่าเสียใจอย่างยิ่งที่ความจริงใจของเรากลับมีผลตอบรับตรงกันข้ามรัฐบาลไทยยึดหลักสันติวิธีใช้กลไกทวิภาคีเรื่องเขตแดนที่มีอยู่โดยเฉพาะการทำงานของ JBC ที่รัฐบาลไทยและกัมพูชาร่วมมือกันมาตลอด 26 ปีเพื่อคลี่คลายปัญหาแต่ในระหว่างนั้นได้ปรากฏเหตุการณ์สื่อสารตอบโต้ไปมาที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้นหากรัฐบาลนิ่งเฉยและไม่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าย่อมเกิดความเสี่ยงที่จะบานปลายไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสียต่อชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยได้นายกรัฐมนตรีจึงตัดสินใจใช้วิธีทางการทูตผ่านการโทรศัพท์พูดคุยโดยตรงกับผู้นำกัมพูชาซึ่งถือเป็นวิธีปฏิบัติหนึ่งที่ผู้นำประเทศโดยทั่วไปใช้แก้ไขปัญหาระหว่างรัฐบาลและเลือกใช้ถ้อยคำที่มุ่งโน้มน้าวให้กัมพูชาร่วมมือลดระดับการเผชิญหน้าโดยมีเป้าหมายสำคัญประการเดียวคือปกป้องอธิปไตยรักษาผลประโยชน์ของชาติ รัฐบาลที่มาจากประชาชนต้องปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนและต้องไม่แสดงออกเพียงมุ่งหวังคะแนนนิยมทางการเมืองเมื่อประชาชนและต้องไม่แสดงออก รัฐบาลที่มาจากประชาชนนะคะต้องปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนและต้องไม่แสดงออกเพียงมุ่งหวังคะแนนนิยมทางการเมืองเมื่อปรากฏเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาขาดความจริงใจและไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหารัฐบาลจึงได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงเตรียมความพร้อมรับมือต่อภัยคุกคามของชาติโดยนายกรัฐมนตรีได้ประชุมหารือและประสานการปฏิบัติกับผู้นำเหล่าทัพและฝ่ายความมั่นคงอย่างใกล้ชิดเป็นเอกภาพ ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศได้เชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมาเพื่อยื่นหนังสือประท้วงและแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาซึ่งขัดต่อหลักปฏิบัติในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นสากลและจะดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเป็นลำดับต่อไป ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ผืนแผ่นดินไทยในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีพลังใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังสามัคคีของพี่น้องชาวไทยไม่ตกเป็นเหยื่อของสงครามข่าวสารที่อาจมีผู้ไม่หวังดีมุ่งทำลายเอกภาพของฝ่ายไทยด้วยปฏิบัติการหลายรูปแบบซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติรัฐบาลขอให้คำมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่าจะทุ่มเทอย่างที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติพร้อมรับใช้และรักษาทุกชีวิตของประชาชนชาวไทยอย่างสุดความสามารถดังที่ได้ดำเนินการเสมอมา